ฝนตกหนักหรือเปล่านะคะน้ำท่วม
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you
ตอนนี้เราก็อยู่บนรถตู้จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
to do is run.
เดี๋ยวก็จะดูอารมณ์โซดานะคะ เห็นพ่อนะคะ คิดว่าพายุน่าจะเข้านะคะเนี่ย มาเข้าวันที่เรามานะคะ ดูค่ะฝนเต็มเลยค่ะ ที่อำเภอบ้านป้าเปซี่อยู่อะค่ะ น้องเขาบอกว่าพายุเข้าค่ะพี่ ดีนะมาเข้าเรามาถึงพอดีพอดีค่ะ ขนาดแค่นี้นะคะ เครื่องบินจากกรุงเทพเรามายังดีเลย์เกือบ3 ชั่วโมงเลยค่ะ โอ้โหเนี่ย อุ้ยฝนตกไม่ทั่วฟ้าค่ะ
ตกในเดียครับ
อะไรวะน่ะ เมื่อกี้ฝนตกหนักเลยเห็นไหมคะพอมาจะเขตทางนี้ไม่มีฝนเลยอะ หรือกำลังมาไม่รู้ งง
ลูก
<laughs> ตอนนี้เราก็ เข้าเขตจะถึงบ้านเราแล้วนะคะ ก็ลุงคิดบอกอุ้ยอะไรก็เขียวไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเขียวเหลือเกินเบย
Aha.
อ่าฮะ ข้าวแล้วก็งามงามนะคะ ดูค่ะ กอเริ่มแบบว่า เริ่มแตกกอใหญ่แล้ว
Aha. Take wait.
อ่าฮะ ติกเวก เดี๋ยวดูสดานะคะสดา
Aha. Where so?
นะคะ รถที่เรามาส่งเราถึงบ้านค่ะ ทัพทีมก็ต้องไปช่วยลุงยกค่ะ โอเค เดี๋ยวจ่ายอะไรเขาก่อนค่ะ ตามองไม่เห็นแล้วค่ะ ไม่เห็นหนักเลย หูก็ไม่ได้ยินปกติโซดาวิ่งมารับพ่อแล้วนะนู่นอยู่ใต้ คริสนั่นอยู่ใต้น่ะ โอ้ยไม่ได้ยินค่ะ
เอาเข้ากันเลยเอาใจดัง
โซดาไม่เห็นไม่ได้ยินไปแล้วค่ะโซดา โซดา ได้ยินเสียงแม่ไหมลูก โอ้ยไม่แก่ขนาดลูกเอ้ยโซดา เอ้ยจำได้ป๊าป๊า
Ah, Doei.
เอ้ยน่ะดูดูดูจำได้
Check, hè?
ตามองไม่เห็นแล้วค่ะ แล้วก็หูก็ตึงไปแล้วแก่หนักค่ะ
Doei. Hallo. Sora.
ที่ละค่ะสันแค่แก้ว
โอ้วิ่งไปแล้ว
Hä?
น่ะผมรู้ว่าเป็นพ่อมันดีใจ
Sora, Check. Was laut?
ลูกนี่เนี่ยต้องดมก่อน
Oh, check, hè? Check.
Check that out.
แก่มากเลยนะลูก
Yeah.
ตำซะตำจ้ายตำเก้าอี้
Yeah.
เดินชนนู่นนี่นั่นอย่าม่องบอกอ่ะ ต้องช่วยละ
เห็นหูแห้งเบี้ยวเขาให้กินต้องเอาใส่ดังดิ
เออไม่เป็นไรซื้อวิตามินมาให้อยู่เขาบอกให้ผสมน้ำเดี๋ยวพ่อเอาวิตามินผสมน้ำให้นะลูกนะ
ขนกะโลน
Just not want to see.
ว่าไงว่าไงว่าไงดีใจเลยเลิกดีใจเลยเลิกว้าวติ๊กเอานี่มาออกให้
Yeah.
มาออกรับแดด ดีใจเลยเลิก
Yes.
ดีใจ
<laughs> Oh.
ว้าวเอาโอ้ยมองไม่เห็นโซดา ล่มคบ ต้นไม้โซดาแน่เอ้ยบ่เป็นต้นไม้ต้นไม้ลุงคิดไม่เป็นไรลูกหนูมองไม่เห็นแม่เข้าใจลูกไม่เป็นไรให้อภัยได้
Schau mal da.
Forgive I นะป๊าป๊า
Ist das, hä?
I cannot see
Ja, hat es dich gut auf dich gefasst, auf dich? Ja, was ist das? Oh, have to
ใช่
brush her.
ใช่เดี๋ยวลุงคิดเขาก็จะต้องทำความสะอาดโซดา
Yeah.
เพราะว่า ไม่มีใครดูแลโซดาได้ดีเท่าลุงคิดแล้วล่ะค่ะ
แก้วขึ้นขั้นไหนก็ตำซะตำซ้ายนะแต่คนตำประตู
แต่มันก็ว่าป่วยเป็นอะไร โอเค
กินแล้วกินข้าวแซ่บนอนหลับ
อ๋อนี่นะคะเราก็ซื้อของฝากมานะคะ เรา โอ้โหแบบ โกรธน้องนั่นมากเลยให้เราไปรื้ออะไรอยู่ในสนามบินนะคะบอกว่าน้ำหนักนั่นน่ะน้ำหนักเกินพอสักพักก็บอกให้เราออกพอสักพักก็บอกให้เราเอาเข้าอู้งงมาก
Yeah.
นี่ค่ะแน่นอนอยู่แล้วนะคะเละหมดเลยนะคะนี่ค่ะของฝากของเราแน่นอนอยู่แล้วนะคะ
Kann man auch etwas
ช็อกโกแลตค่ะ
Mhm.
โอ้โหเนี่ยค่ะป้าพิซซี่ซื้อมาแจกทีมงานช็อกโกแลตค่ะ ซื้อมาแบบ ใหญ่เลยนะคะ แบบใหญ่ก็มีแบบเล็กก็มีค่ะ ครอบครัวใหญ่แล้วก็ให้อันใหญ่ค่ะครอบครัวเล็กแล้วก็ให้อันเล็กนะคะ นี่ยังมีอีก have more ใช่ไหม
Yeah, chocolate, but it's somewhere in the bag.
ยัง ไม่หมดนะคะ อ้าวอันนี้ only chocolate เหรอ
Huh?
อ้าว I think
Yeah.
I buy happy nut only ไม่ใช่เหรอ Why them have this too?
In the end, because we have more.
โอเค
We have more.
แล้วก็
This new world.
Did I use don't worry did I organize และที่สำคัญนะคะนี่ค่ะเบียร์สวิตค่ะ เนี่ย ก็เราก็อุตส่าห์แบกมานะคะ ยัดมา ยัด ยัด ยัดมานะคะ เนี่ยค่ะ เบียร์ของสวิตค่ะ นี่ ถูกมากค่ะ ป้าซื้อมาบางร้านขาย 1.20 แฟรงค์นะคะ หรือว่าถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณ 50 บาทนะคะ เบียร์อะไรถูกและอร่อยมากกินแล้วไม่แห้งไม่ปวดหัวค่ะ เนี่ยค่ะ เอามาได้แค่เอามาได้ประมาณ 6 เดี๋ยวมาให้เยมองอะไรลองกันค่ะ นี่เบียร์สวิต ก็นี่นะคะกระเป๋าผ้าเพซซี่ก็ของฝากนะคะ เราก็ใส่มาแบบว่า ไม่ให้แพ็คได้ง่ายที่สุดนะคะ ก็น่าจะหมดแล้วนะคะ แต่ส่วนของอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว น่าจะของส่วนตัวป้าเพซซี่นะคะ แล้วก็ส่วนของกระเป๋าลุงคริสนะคะ เต็มไปด้วยไส้กรอกนะคะ <laughs> ไส้กรอกและชีสค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นไส้กรอกฝรั่งของเขาเอาไม่รู้เขาแพ็คไงอันนี้ เนี่ยค่ะ แม่เขาแพ็คให้ อุ้ย เนี่ยค่ะ ไส้กรอกกับชีส อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องแพ็คมาแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นมันเละ เนี่ยชีสแล้วก็หมูยออะไรของเขา ขาตั้งกล้องป้าเพซซี่ แล้วก็แน่นอนนะคะ ก็มีเบียร์ค่ะ มีเบียร์สวิต คือมันถูกค่ะเบียร์ แต่กับข้าวแพงนะคะที่นั่นน่ะ แต่เบียร์ถูกมาก แต่เราขนมาได้แค่นี้ไวน์ก็ถูก ไวน์บางขวดละ 2.5 แฟรงค์แต่กับข้าวแพงนะคะ แต่แอลกอฮอล์เนี่ยถูกที่นั่นน่ะ เพราะเขามีสวนทำไวน์เองเนี่ยค่ะ รู้สึกจะเอามา 7 ป๋องค่ะ 2 4 5 น่าจะอยู่ในกระเป๋าของคิดอีก 2 แกเอามันฝรั่งแกมาด้วยค่ะ อันนี้ของโซดาค่ะ เป็นวิตามินนะคะ เป็นวิตามิน เขาบอกอาจจะช่วยให้ตาน้องดีขึ้น ส่วนอันนี้ดิเอโก้เป็นแยมทาขนมปังค่ะ เพื่อนเราให้มา ส่วนอันนี้ก็ของฝากโซดาค่ะ เป็นคอไก่อบกรอบค่ะ นี่ค่ะ ช่วงคอไก่อบกรอบแล้วก็ ของเล่นค่ะ จากสวิตค่ะ เนี่ยค่ะ ให้โซดา นางก็ได้วิตามินกับนี่ค่ะ ไอ้คอไก่อบกรอบ เดี๋ยวให้คอไก่นางกินก่อนดีกว่า อันนี้ค่ะไส้กรอก ก็กินอันนี้กันเลยค่ะคุณคิด ช่วงนี้เอางี้ก่อนง่ายๆ เพราะว่าเหนื่อยค่ะ 24 ชั่วโมงเลยอ่ะ โอ้โห เมื่อวานออกจากสวิตนะคะ ตอนนี้สวิต 10 โมงเช้าเราออกจากสวิตออกจากบ้านนะคะ 7 โมงครึ่งนะคะ ตอนนี้เวลาของสวิตมัน 10 โมงกว่า 24 กว่าชั่วโมงอะค่ะ โอ้โห เดินทาง เพราะมันต่อเราไปต่อเครื่องไงคะ อ้าวเบียร์ทำไม have only fire อะ have more อ๋อ นี่หรือเปล่า อ๋อ ลุงคิดเอามาพันไว้กับเสื้อ ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้ ที่ผม นี่ไงเบียร์ เบียร์กับซอส โอเค เดี๋ยวเอาคอไก่ให้โซดากันค่ะ โซดาอย่ากลัวลูกไม่เป็นไรโซดา อุ้ยอุ้ยอุ้ยมองไม่เห็นค่ะเดินชนทั่วไปหมดเลยโซดา นางมองไม่เห็นว่าจะเอาคอไก่ให้คงกินไม่ได้พอดีเสียงฟ้าร้อง นี่ค่ะ ของนะคะที่เราพยายามออกมานะคะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะ อุตส่าห์บอกลุงคิดว่าอย่าซื้อมาเยอะนะคะ พวกไส้กรอกพวกอะไรอย่างเงี้ยกินไม่ทันนะคะแกบอกซื้อมานิดเดียวค่ะ ดูนิดเดียวของลุงค่ะ อันนี้ซีวาเนียของเรา อ๋อ โอเค ซีวาเนีย ไอ้พวกนี้คือเอาไว้ปั่นค่ะ เป็นปั่นผ้า